คำถามแรกก็ถามว่า สำหรับคนทำงานประจำ8ชั่วโมงอยู่ชนบทไม่มีรถอีกมีแนวทางการศึกษาธุรกิจลงทุนยังไงบ้างครับอ่านงบฟัง Opp Day ฟังคนอื่นสรุป CV รู้สึกว่าผิวเผินมาก
อืม
เทียบกับที่อาจารย์เล่ามาคิดว่าชีวิตนี้คงหาหุ้นเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ อย่างน้อยขอเข้าใจธุรกิจมากพอจะลงทุน รับปันผลยาวๆครับ
โอเคครับ อืม ถามดีมากเลยนะครับจริงๆอะก็พี่เชื่อว่าเป็นคำถามที่ อย่าว่าแต่น้องอยู่ชนบทเลยนะครับ พี่คิดว่าคนในเมืองเองเนี่ยทำงานก็หนักอยู่แล้วเหมือนกันเบิร์ตใช่ไหมครับ
อืม
โอกาสที่จะได้มา CV มาอะไรเงี้ยพี่ว่าก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะนะครับ
อืม
<coughs> มุมมองพี่เนี่ยนะพี่คิดว่าการลงทุนเนี่ย มันตอบโจทย์คนทุกคนจริงๆนะเบิร์ต ไม่ว่าเราจะ มีเวลามากมีเวลาน้อยสะดวก CV ไม่สะดวก CV เนี่ยพี่ว่าเราพยายามเลือกแนวทางการลงทุนเนี่ย ให้เหมาะกับข้อจำกัดของเราเองเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนและความสุขที่ดีที่สุด นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องก็ตอบมาแล้วว่าอยากได้หุ้นที่มันแบบปันผลแข็งแกร่งก็โอเคแล้วซึ่งพี่คิดว่าแนวคิดของน้องเนี่ยถูกต้องค่อนข้างถูกต้องเลยนะครับค่อนข้างถูกต้องเลย
อืม
ทีนี้พี่คิดว่าอย่างนี้เบิร์ตจริงๆแล้วเนี่ย คือต้องบอกตรงๆนะว่าการลงทุนนะเบิร์ตมันเหมือน skill หนึ่งนะเหมือนกับการปั่นจักรยานเหมือนกับการขับรถเหมือนกับการว่ายน้ำมันคือ skill เบิร์ตมันคือ
อืม ครับ
skill ที่ นอกเหนือจากที่เราอะเรียนแล้วเราอาจจะต้องมานั่งเรียนนั่งเลคเชอร์ว่าว่ายน้ำต้องทำยังไงขับรถเราต้องนั่งเรียนในห้องเรียนใช่ไหมครับว่าขับรถต้องทำยังไง
อืม ครับ
หรือ ปั่นจักรยานต้องทำยังไงนอกจากที่เราเรียนทฤษฎีแล้วเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยพี่คิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราก็ต้องลงสนามด้วย
อืม
ที่เราต้องลงสนามด้วยโอเคเราอาจจะต้องลองมีการทดลองซื้อหุ้นตามไอเดียตามความคิดของเราด้วยเบิร์ต นะครับ
อืม
ไม่ว่าเราจะได้ข้อมูลลึกหรือไม่ลึกเนี่ยพี่คิดว่าพยายามหลีกเลี่ยงหุ้นที่มีความคาดหวังสูงๆ
อืม
หลีกเลี่ยงหุ้นที่มีความคาดหวังสูงๆดังนั้นพยายามมองหุ้นในกลุ่มโซนที่มีราคาต่ำๆหน่อย PE ต่ำๆประมาณนี้ก็ทำให้โอกาสที่เราเนี่ยจะขาดทุนเยอะๆเนี่ยมันเกิดขึ้นยากขึ้น
อืม อืม อืม
เกิดยากขึ้นใช่ไหมหนึ่งเกิดยากขึ้นสองเนี่ยแต่ว่าพี่ขออย่างหนึ่งว่าพอเราเนี่ยเข้าถึงข้อมูลลึกๆไม่ได้ใช่ไหมเบิร์ต
เออ
Key Point นะครับที่แนะนำนะเราต้องให้ความสำคัญกับงบการเงินเยอะขึ้นครับ
อืม
งบการเงินครับวิธีการคือเราต้องแกะงบทุกบรรทัด งบการเงินนะเบิร์ตถ้าเราเนี่ยดูออกเป็นทุกบรรทัดนะครับเราจะไม่มีทาง
อืม
ตกหลุมพรางเหมือน JKN เหมือน Stark เด็ดขาด ไม่มีทาง
อืม
ไม่มีทางเห็นไหมนึกออกไหมดังนั้น
อืม
key point นะ1เลือกหุ้นที่ความคาดหวังไม่สูงโอกาส fail ก็น้อย2เจาะงบละเอียดละเอียดทำให้เราเนี่ยไม่โดนหลุมพรางที่มันแบบ
อืม
หุ้นเน่าๆนึกออกใช่ไหมครับก็ทำให้เราเนี่ยไม่พลาดอีกชั้นที่2จริงไหมเบิร์ต
อืม
เห็นภาพยังครับว่าดังนั้นเนี่ย2วิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยป้องกันความผิดพลาดในการลงทุนแม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่ห่างข้อมูลค่อนข้างมากได้สูงครับเบิร์ต
อืม
ก็คิดว่าแนะนำประมาณ
เออ มีคำถามหนึ่งจากคนละคนเนี่ยถามคล้ายกัน
อืม
ก็คือไม่สามารถ CV ได้เนี่ยมีโอกาสชนะการลงทุนไหมครับ อย่างเมื่อกี้อย่าง OKJ อ่ะพี่บอกว่า ต้นทุนแซลมอนอ่ะมันมีสัดส่วนเยอะแล้วก็รู้จากการไป CV ซึ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โทรถาม IR เขาก็บอกได้ใช่ไหม
พี่คิดว่าบอกได้นะครับ
อืม
แต่เราต้องยอมรับก่อนนะว่า IR กับผู้บริหารบางทีก็คนละคนกันนะ ถูกต้องไหม
ก็คนละคนตลอดเลย <chuckles>
<chuckles> เออพี่บอกว่าอาจจะทำไมวะเนี่ย
เออ
ความหมายของพี่คือบางทีข้อมูลมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ไง
อืม
อาคือผู้บริหารเนี่ยเขาบริหารเองกับมืออะเขารู้ตัวเลขทุกตัวอยู่แล้ว แต่ IR บางทีก็อาจจะมีข้อมูลที่จำกัดกว่านะ ถามได้ไหมถามได้อยู่แล้ว
อืม
ถามได้อยู่แล้ว ครับ
อืม
แต่ตอบได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม
ครับ อืมครับประมาณนี้
คือบางอย่างเนี่ยก็เหมือนกับแบบ ไม่รู้นะในมุมผมอะเวลาถาม IR ก็ ไม่รู้คิดไปเองเปล่านะส่วนหนึ่งก็แบบเหมือนเขาถูกการสื่อสาร มาอีกทีจาก ในบริษัท
ใช่ๆๆใช่อยู่แล้ว
หรือ หัวหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งว่า
ใช่ครับใช่
เหมือนคนถามมาเรื่องนี้เยอะๆก็เตรียมคำตอบไว้ประมาณนี้แต่พอถามผู้บริหารเนี่ยมันคือเป็นมุมมองเป็นวิสัยทัศน์
ครับ ใช่เบิร์ตถูก
อะไรพวกนี้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ๆถูกครับถูกครับ
อืมๆ
ใช่ๆใช่เลยครับ
อืมๆอะ
นั่นแหละมันเลยแบบมันก็มีความต่างของข้อมูลเล็กน้อยประมาณนี้
อืม ก็เน้นหุ้นที่ความคาดหวังไม่สูงก็คือปันผลนั่นแหละใช่ไหมไอ้ที่เขาถาม
เออหุ้นแข็งแกร่งหุ้นปันผลนั่นแหละเบิร์ต
เออซึ่งเขาก็อยากได้ด้วยนะ
พี่ว่าแนวคิดเขาก็ถูกต้องแล้วใช่ใช่ๆพี่ว่าแนวคิดเขาถูกต้องแล้ว
ท่านที่ถาม อืม อืมแต่ว่าความ challenge ก็คือ การเข้าใจงบทุกบรรทัดน่ะ มันก็ต้องเข้าใจมุมมองธุรกิจ
ใช่
ที่ลึกพอสมควร ใช่ไหมอย่างแบบ
อีกส่วนหนึ่งใช่ครับ
อย่างเงี้ยร้านอาหารคนมันจะกินเยอะช่วงแรก แล้วก็ ช่วงกลางๆก็เป็นช่วงพิสูจน์อะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ไอ้พวกนี้เรื่องพวกนี้มันก็อยู่ในงบด้วยมันก็ต้อง
ใช่ใช่
รอบรู้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าศึกษามามากพอคือสุดท้ายอ่ะพี่ค้นพบว่า อันนี้พูดจริงๆจากใจนะอยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า จริงๆแล้วการลงทุนน่ะไม่มีใครเก่งหรอกเบิร์ตพี่พูดจริงๆคนที่เป็น
อืม
VI รวยๆ success เชื่อไหมว่าพี่ความรู้สึกณตอนนี้นะก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ความหมายคือด้วยความเคารพก่อนนะทุกคนเก่งนะแต่ว่าพี่อยากจะให้กำลังใจกับมือใหม่มากกว่าว่า
อืม อืม
สิ่งที่เราเห็นทุกคน success อ่ะมันไม่ใช่เพราะเราเกิดมาแล้วเก่งเข้าใจความหมายพี่ปะคือแบบ
อืม
คือบางทีเราจะรู้สึกแบบนั้นนะเบิร์ตอย่างเราเห็นพี่มี่อย่างเงี้ยพี่ผมพี่มี่มันรอดรู้ทุกเรื่องเลยวะอะไรเงี้ยนึกออกปะรู้สึกปะ
<chuckles> เออ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยพอเราเห็นเบื้องหลังการทำงานของเขาแล้วอะเราจะไม่สงสัยเลยเบิร์ตว่าทำไมเขาถึงเก่งมากๆอะ
อืม
พี่บอกว่าสิ่งที่เราเห็นกันในหน้าหนังสือพิมพ์ในหน้าแบบสื่อต่างๆเนี่ยมันแค่ tip of the iceberg อะยอดภูเขาน้ำแข็งเล็กๆเองอะแต่สิ่งที่เราไม่เห็นนะคือสิ่งที่เราทำงานต่างหาก
อืม อืม
ตอนนี้พี่ทำงานหนักๆในตลาดหุ้นเนี่ยคือทำงานวันละ14ชั่วโมงพี่เคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
อืม
วันละ14ชั่วโมงนะเบิร์ตเชื่อไหมว่าวันนั้นน่ะพี่คิดแค่ข้อนี้ข้อเดียวนะวันนั้นพี่เริ่มต้นเหมือนกันมือใหม่เหมือนกัน พี่คิดกับตัวเองว่าพี่รู้ตัวอยู่แล้วเบิร์ตว่าเราไม่เก่งกว่าคนอื่นรู้อยู่แล้วแต่พี่บอกว่าแต่พี่เชื่อมั่นใจว่าเราขยันไม่แพ้คนอื่นพี่คิดแค่นี้
อืม อืม อืม
พี่คิดแค่นี้จริงๆพี่บอกว่าเราจะแบบทำให้หนักกว่าคนอื่นเท่านั้นพี่เลยทำงานวันละ14ชั่วโมงต่อวัน
อืม อืม
อยู่กินกินอยู่หน้าคอมตลอดเวลาตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน
อืม
แต่เชื่อไหมเบิร์ตเมื่อไม่ใช่วันก่อนเมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะเบิร์ตพี่มีโอกาสได้ไปงานสัมมนางานหนึ่งได้เจอเด็กคนหนึ่งอายุ20กว่า30เองเบิร์ต20ไปปลาย30นะ30นะอายุน้อยกว่าพี่ตั้งเยอะนะ
อืม อืม
เขาอะ ศึกษาหุ้นอะวันละ20ชั่วโมง
อืม
<coughs> เห็นเบิร์ตเห็นป่ะว่าคนที่ success ทุกคนนะมันแบบ มัน way เดียวกันอะ
อืม
มัน way เดียวกันอะแต่สิ่งที่เหนือกว่าคือสิ่งวันนั้นทำให้พี่เปิดโลกเหมือนกัน ว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคิดว่า เราขยันไม่แพ้คนอื่นหรอกจริงๆแล้วแม่งไม่จริงนะ
<laughs> เออ
แต่โชคดีที่เราไม่รู้จักไอ้เด็กคนนั้นก่อน
<laughs> เออ
โชคดีไม่งั้นเราคงท้อไปแล้วนึกออกไหม
อืม อืม
โชคดีที่เราไม่รู้ของคนอื่นก่อนนึกออกไหม ไม่งั้นเราอาจจะท้อก็ได้นะว่าโอ้โหมันต้อง20ชั่วโมงต่อวันเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ไหวมั้งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายไม่ดีนะสุดท้ายน้องคนนี้เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็
อืม อืม เออ
<coughs> ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่าสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดี แต่จะชี้ให้เห็นเฉยๆว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องเดียวกันนะเบิร์ตคน
อืม
success อะคือแบบ อาชีพนี้พี่บอกแบบนี้เบิร์ต นักลงทุนเนี่ย มันเป็นอาชีพเดียวที่ถ้าคุณขยันมากๆมันแทบจะการันตีว่าคุณ success แน่นอน
อืม
มันเป็นอาชีพเดียวที่การันตี อาชีพอื่นไม่การันตีนะ ทำงานประจำเนี่ยคุณขยันให้ตาย ถ้ามีการเมืองหรือเจ้านายไม่ชอบคุณเนี่ยคุณก็ไม่เจริญนะ ถูกปะ
อืม
ทำธุรกิจคุณขยันให้ตาย แต่ตลาดไม่เอื้ออำนวยอ่ะคุณทำโรงแรมคุณโคตรขยันเลย คุณเจอโควิดคุณก็เจ๊งบงนะ
อืม
ถูกปะแต่นักลงทุนไม่ใช่เบิร์ตคุณขยันให้สุดๆเนี่ย <coughs> เดี๋ยวคุณจะค่อยๆเรียนรู้เติบโตขึ้น แล้วก็ค่อยๆปรับ สไตล์การลงทุนน่ะให้มันแบบดีจนได้เองอ่ะนึกออกไหมครับ เออ
อืมอย่างเรื่องโควิด
มันแทบจะการันตีว่าคุณ success แน่นอน
โรงแรมบางคนอาจจะเถียงว่าถ้าถือหุ้นโรงแรมก็โดนเหมือนกันแต่ว่าจริงๆก็สวิตช์ได้อืม
สวิตช์ได้ ใช่ถูก สวิตช์ได้
อืม
สวิตช์ได้
อืมอันนี้พี่เคยพูดรายละเอียดอยู่
ใช่ถูกสวิตช์ได้
อืม อืมอืมอืม
สภาพคล่องมันสูง
เออแต่จริงๆปิดท้ายคำถามนี้แล้วกันพอดีนึกๆดูอะก็มีลูกศิษย์เราบางท่านนะครับที่เหมือนแบบ เขาไม่มีรถส่วนตัวหรือ
ครับ
ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ใช้วิธีติดรถคนอื่นมาอะไรอย่างงี้ก็มีนะ
ใช่ๆ
เออสำหรับการ CV อะเออนี่ก็อันนี้ก็เผื่อเป็นทางเลือกแล้วกันว่าแบบเฮ้ยหา สังคมคนลงทุนที่อยู่จังหวัดเดียวกับเราแล้วก็
ใช่ครับใช่
แชร์อะไรกันได้ไหมมาด้วยกันได้ไหมเฉพาะหุ้นที่แบบ เราสนใจมากๆจริงๆได้มา CV สักครั้งสองครั้งอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับเบิร์ต ใช่ครับใช่ครับเห็นด้วยครับ
เออๆก็เป็นอีก way หนึ่งครับ
ใช่ครับ
อืม